ป๊าดใหญ่มามวนคักพะหลอกพะโลว่าสั่น
เออ กระเทยกาฬสินธุ์ฟ้อนคือไดโนเสาร์เนาะ ผ่านไปสามคณะ
กันยัง เออ คณะหยังแน่ล่ะใหญ่
ขวัญใจเพชรพ้นทองเกตสยาม
จ้า จ้า
ขวัญใจลุ่งสยาม
ป๊าด เพิ่นเป็นอีหยังกับสยามเพิ่นก็มีแต่คณะสยามใส่ใหญ่
กับหมอลำสยามประเทศเท่านี้เร็ว
บ่ เออ มึงเอ้ยแม่นหยังบ่นี่ ไดโนเสาร์บอกมาพี่ว่าท่านได้สูญพันธุ์เบิดอยู่บ่
อัน อันนี้นางเอกขวัญใจเพชรเต้างับ ผู้ใดปล่อยผีบ้าบ้านสงเปื่อยขึ้นมาอีกบาด
บ่แม่นั่งอีกขวัญใจเจ้างาบ
ขวัญใจหยังสันทีโอ้ยใหญ่ แม่ป้า
โอ้ยหนอเฮ้อ แม่ป้ามามเออ
เออ
ขอเป็นแม่ออกคำ
บ่
เออ
วัดใดวัดใด
นี่แหละวัดตรงที่เมืองนี่
ที่
เออ คอยชวนชวนอย่างนี้ลูกสาวขอยจ้าไปจากไหน
บ่
มันไปเที่ยวไปใส่มาปีไม่ลูกบ้านเขามาเยี่ยมบ้านโคบโคบ
เออ
บ้านเราเห็นมาอยู่ทุกมือนี่
บ่
มันโควิดมันจะแตกมันตายดอกอุ้ย
โอ้ย
ฮะ
บ่ได้ขึ้นมาบ้านหลายปี
สาบแช่งลูก
ทางมาบ้านก็มายากยากจังบะ
โพดโพ่เฮ้ย เลี้ยงลูกบ่ได้กินอะไรกินแห้ง
ไปทางใดเนาะบ้านเนาะ อืม
ง่ายหลาย
เป็นหยังละบานยืนกวางกันเอเล่อยู่เขาไปถามมันกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวง่วงไปเบิดมุเจ้ามาตักคณะไหนนี่
เด้า
เอ้า
เธอ
เอา
แม่นคนหรือไดโนเสาร์มาสูงคักแท้
ไดโนเสาร์ พันกิน
กินยัง
พันกินผู้ชาย
ที่แรกข่อยก็ว่าสิถามยายอันนี้ล่ะข่อยว่าแนบไปเห็นเจ้า
ว่า
จ้า
เลี้ยงไหนบัดนี่
ให้ถามแน่เถอะ อัน อีอันนี้
อีนี่แม่ไหนยามันก็ว่าเท่าปานนี่แม่
เอา กูสิถามทางเมื่อบ้าน
บ่
กูสิถามอันคุณจ้างเฮือนอันอีหม่ำบ่
มึงไปถามถือกมองแล้วนี่แหละอีแม่มอีหมามันจมหาลูกมันอยู่แปดแปดอยู่เดียวนี่ จักลูกมันไปใส่
ตาย
เออ
เออ
แม่ อันว่างหันข่อยบ่ได้เบ้าเด้อ
มันขึ้นหอดลูกหอดเต้ามัน
อันว่างหันข่อย
ลูกเต้าว่าขึ้นหอดแม่
ข่อยบ่ได้เบ้าดอกข่อยขึ้นมาซื่อๆอัน
ลูกแม่ตัวนั้นแม่
ข่อยเล่นน้ำมูเจ้าข่อยก็เป็นขวนผวาจังสี่เกาะ
สิตายติ
มึงไปจังไดมึงไปจังไดบาท
เออ
ข่อยว่าสิมายามเจ้านี่ละแม่ปีไม่ปีเก่ารถติดหลายพี่น้องเอ้ย
ชุม
ข่อยเลยบ่มา ข่อยเลยมามือนี่
ไม่มามือนี่
ยับมาพี่เนี่ยจะย่านแต่จะตายไร อันขวางฝากเอามาฝากมาตัวนั่นกันหลายอยู่เอาไปทั้งหลังสิบขั้นรถ
บาทสิบขั้นรถ จมให้มันเช่าเดี๋ยวนี้มันขอฝากให้นะ
อย่าไปเงือดสิบขั้นรถกับสร้างย่ำเมียขายเขาซี่สอบผุนส่งค่ารถ
มืออื่นแม่จะไปตั้งโรงทานอยู่วัดป่าทองชีเมือง มันเอาของฝากมาหลาย
เอาถามกันเบิ้ง
มาไม่มีจุดประสงค์หยัง
อันแม่ โอนที่ให้แน่
ฮะ
โอนที่ให้แน่
สนที
สิไปลงทุนสิมาขอพรพร้อมกันแน่เจ้านี่
จะมาลอยโอนทีให้
เมื่อเขาไปโอนเอายุดหนาสารกลางหลังไม้ผุนทีบ่อึด
เอออดว่าแน่
สิไปโอนน้ำพายก็สิโอนน้ำแม่นี่ต้องโอนให้ลูกเนาะ
ว่า
มาให้พรลูกพรเต่าแน่กลับมาเยี่ยมยามถามข่าวลูกเต่าเพิ่นกลับมาช่วงปีใหม่ข่อยกลับมาย้อนหลังยังบ่
เออ อยากได้พรอยากได้พรดีจากแม่
อืมอืม
อืม
เงินเนี่ยบ่ต้องห่วงดอก
เงินหลายบ่
มีอยู่ อยู่ธนาคารบุญบ่อึด
ว้าเอ้ยโผดเนาะอืม
อันแม่
เออว่ากันไหน
อันลูกหลานได้พิษได้บ้านไปแล้ว
เออ
กลับขึ้นมาบ้านรอบนี้นั่นอวยพรให้ลูกให้เต้าแน่
เออ
มาเอาพร
อยากได้พร
จ้า
อืมอยากได้พรจากแม่
จ้า
ไปคุ้มไปคล้อง
จ้า
โอ้ อยากได้พรกูกัดสิให้ความคืนมึงมาจังซี่แต่เก่าแต่ก่อน มึงเคยปล่อยเคยด่ากูไปนั่น ก็สมควรมึงแล้วล่ะ
ให้พรได้บ่แม่นถามกันเด้
ตาย
สมควรมันแล้ว บาทที่นี่ มึงนั่นเด้ออีบาท
ก็สิรับ
เออ มึงไปกับมึงขอไม่ส่งไม่ใช่ ไปแล้วมึงก็จะว่าขวนกู
นั่นพิษตับกูแล้วบาดนี่
ยามนั้นเขาก็ทราบว่ามึงด่าผัวว่าฉัน
มันเป็นตาดามันกับสีดาตัวมาขวาพรลูกเต่ามาขวาพรสิเอา สิ่งเป็นสิริมงคลเมื่อเหตุการณ์เหตุงานมันเป็นตาตายแท้
เอา
ขันสิเบ้าแบบนี้เอ้ยคอยบ่เอา
นะ
เอา
บ่เอาดอกพรสิเมื่อหาเต้นหนาหันเสียงอีสาน
บ่เอาพรมึงสิเอากันนี่เย่บ่ติฮะ
เอามันไปหยัง มันไปหยัง
ไปอัดลาด
มันไปอาดลาดแม่มึงลูกสาวแม่มาขันมาคูนแต่มันก็ได้แม่นั่นยอมมันกันไหนล่ะ
อันซ่อมบ่เกาะ
กันไหน แม่นั่นยอมมันก่อน
เดี๋ยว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  มาสิไปง่ายแท้แม่ป้าด ให้ให้ลูกหลานไหวเนี่ยเด้อ บอกเก่าจำหลักเมี่ยงกาฬสินธุ์พุตินี่ ป้าดอัน
เออ
แม่อีหยังก่อนนี่ใหญ่
พูดพูดเพิ่นมาเพิ่นมากินมาท่านน้ำ
ว่าถ้าได้กินท่านเรายั่งอยู่
เอา ที่
การน้องไส้ลาฉบาไพ่น้ำไว้เฮ็ดขวัญใจกาฬสินธุ์พี่น้องเอ้ยสืบสานวัฒนธรรมไว้
ค่ะ แม่ใหญ่หยังก่อนนี่แม่
ไม่ใช่หม่ำโสตาย
โอ้โสตายซื่อๆเนาะแม่แต่มันยังยั่งอยู่
ยังอยู่บ่ตายจ้าบ่ตายสืบสานต่อไปเพื่อลูกเพื่อหลาน
ค่ะ จ้า
ให้ลูกหลานกูไป
เออ อันนี้ผู้สืบสานขวัญใจกาฬสินธุ์พ่อแม่
บ่
แมน
พี่น้องชาวลูกทุ่งหมอลำเฮาอยากได้สุดเซาเออนี่ล่ะ ป้าหม่ำของเฮา สุดเซาของสาวหางเครื่องเนาะ
ฉบาไพ่น้ำไว้
เออ
ลำเพิ่นเชิญยิ้มสมัยตะกอนหลัดรุ่น
แม่นอยู่ ใส่ผมนี่เป็นป้า ถอดผมออกเป็นพ่อลุง
เอาอีหลีติเอามาเป็นผู้ยิ่งบ่แมนติ
นั่นนั่น
แต่เบิ่งที่เรา นี่แหละโตเกียง
สาธุเด้อปูตาแหก
เสียตัวไหนเรา
อัน
โอ้ขอย่าน
อันตัวไหน
อันแม่นคนหรือเอาไม่ยิ้วบากเอาคนนี้
เสียหวยลาวหรือหวยไทย
กันเห็นอยู่วัดกะสิแม่นอยู่ใต้กกโพเด้อจังสิ
เอา
คนจังไหนมาคือพระปูนโยดคักเถ
จัก เบิ่งแต่นึงว่าแม่นลวกไว้เอาโลด
เอาตบมือแม่ป้าหม่ำเฮาในจ้า
จ้าเวลามีหน่อยจ้าโอกาสหน้าพอกันไหมจ้าพี่น้อง
ขอบคุณค่ะโอ้ยบ่ล่ำบอกว่าฉัน เนี่ยแม่ก็เดี๋ยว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 แม่แม่แม่ มันบ่มีบันไดลงได้อยู่น่ะเจ้าที่โตนเอาบ่
อาจารย์พรสวรรค์ว่าล่ำเนว่าได้แม่แม่ฉบาไพ่น้ำไว้มาจักหน่อยบอเอื่อยสาว
แม่สิล่ำไม่ยิ่งคือผู้ชายเอิดใส่ไว้จังได้ล่ำไม่ยิ่ง
อันผมหรือส่งว่ามก่อนนี่
โอ้อยากได้ขวัญฉบาไพ่น้ำไว้ตีเมีย
ค่ะ
และจังว่าสาธุเด้อข้าขอยกน้อมนิ้วถวายบาทไอ้บังคมขอสมมา พระโคดมผู้ทรงญาณได้เห็นแจ้ง มาแสดงในคืนนี้เสียงบอดีเอ้ยอภัยแน่ ขวัญใจกาฬสินธุ์มากราบพ่อ มากราบแม่ ขอแรงเชียร์จากพี่น้อง รอบทาง แม่นรับชมโอเดน้อยโอโอโอ ยละนะ ขอบคุณค่ะ
เพิ่นบ่ได้มาซำนี้หอดคิ้วของ
ที่มีพระเอกนางเอกมาฝากต้อนอยู่พี่น้องเอ้ยหัวใจกระสินค่ะ
เออ
โซ่ไปก่อนขอยัดแล้วลมลงนี่
เอาช่วงนี้ไปพ่อกับคณะที่ซีของเฮากันเลยเออสุดยอดเลยที่เดียวมาจากพูดละทางสารสขันเฮาพุ่นละ
ค่ะ คณะหยังไหลใหญ่
ทางบ้านนาจานพุ่นละ
จ้า